อยู่บ้านนอกต้องใช้เงินบ่ ต้องใช้เงินหลายขนาดใด คำถามนี้ต้องบอกว่าอย่าถามจั่งซั้นนะครับผม พบพ้อกับผมนะครับ ช่องของเคนตะแชนแนลนะครับผม อยู่ไสก็ต้องใช้เงินนะครับ ต้องใช้จ่ายเงินตรานะครับผม เพราะว่าเงินนี่เป็นสิ่งจำเป็นไปแล้วในชีวิตของทุกๆคน ต้องกล่าวว่าจั่งซั้นนะครับผม แต่อาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับเสมอไป ต้องบอกว่าจั่งซั้น มันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีครับผม มันบ่แม่นสิ่งสำคัญก็จริง บ่แม่นว่าขาดเงินแล้วสิอยู่บ่ได้ ก็บ่แม่นนะครับ แต่ว่ามันต้องมีนะครับผม มีใช้มีสอยนะครับ เพราะโลกทุกวันนี้นะครับ จำเป็นต้องใช้เงิน ต้องบอกว่าจำเป็นเด้ ค่ะ มันบ่สำคัญก็จริง แต่ว่ามันจำเป็นต้องมีครับผม มีไว้ดีกว่าบ่มี มีใช้ดีกว่าบ่มี ถ้าบ่มีนี่ โอ้ย สิไปไสก็ยากนะครับ สำหรับการมีเงินมีทองนะครับ เป็นปัจจัยต้นๆ เป็นปัจจัยแรกในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนะครับผม อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ แล้วอยู่บ้านนอกนี่เฮ็ดจั่งใดนะครับผม ใช้เงินแบบใด เอาเงินมาจากไส ต้องเว้าแบบนี้ก่อนนะครับผม ปัจจุบันนี้ในสังคมชนบท ในสังคมบ้านนอก สิบ่มีวัยทำงาน และวัยรุ่น ต้องบอกว่าจั่งซั้น คือเจน X กับเจน Y ต้นๆ นี่ สิบ่มีครับผม สิมีแต่เจนเบบี้บูมเมอร์ รุ่นปู่ รุ่นย่า รุ่นลุงขึ้นไปนะครับผม อายุประมาณ 50 ต้นๆ นี่ก็ยังอยากหายากอยู่นะครับผม ก็ยังยากอยู่ เพราะว่าพากันไปเฮ็ดงานในเมืองหมด ในกรุงเทพฯ กรุงไทยหมด ดังนั้นนะครับ แถวบ้านนอกที่อยู่บ้านนอกอยู่ชนบทนี่ สิส่วนใหญ่นี่สิมีแค่เด็ก แล้วก็คนแก่คนชรา ลูกเต้าก็สิส่งเงินมาให้พ่อให้แม่นะครับผม เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า อีกปัญหาหนึ่งคือว่า พ่อแม่ที่ไปทำงานกรุงเทพฯ บ่สามารถที่สิอยู่กับลูกกับเต้าได้ ย้อนว่าหยังครับผม ย้อนว่าคำว่าเงินนี่แหละครับผม ย้อนว่าคำว่าเงินมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ บ้านนอกก็คือกันครับ บ้านนอกกับพ่อแม่ที่วัยทำงาน ก็เข้าไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองในกรุงเทพฯ ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่ที่เป็นอายุประมาณ 60 ขึ้นแล้ว 50 ไปปลายๆ 60 ขึ้นเลยไปพุ้น ปล่อยให้ผู้เฒ่าผู้แก่ อยู่กับลูกเจ้าของ เอามาให้เลี้ยงตั้งแต่ออกนม 3 เดือนพุ้นล่ะครับผม ให้พ่อให้แม่เลี้ยง ส่งมาทางบ้าน เพื่อที่สิไปหาเงิน ไปหาความเจริญที่เฮาเว้าถึง ดังนั้นอยู่ในบ้านนอกนะครับ สังคมบ้านนอกก็ต้องจำเป็นต้องใช้เงิน ต้องว่าจำเป็น คือสิ่งที่ขาดบ่ได้จำเป็นนี่นะครับผม ใช้เงินในการซื้ออยู่ซื้อกินครับผม อยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกชนบทก็ต้องซื้อทุกๆวันนะครับนะ ซื้อคู่มื้ออีหลีนะครับผม ต้องเข้าร้านขายของชำหรือร้านขายของเล็กๆนี่ละ ร้านค้านี่ละ ตามหมู่บ้าน ร้านค้าของชำก็สิไปเอาแนวกินมาจากในเมือง ในโตอำเภอ ในโตจังหวัด เอามาขายอีกทอดหนึ่ง ของกินมีหยังแน่ครับผม ไข่ครับพื้นฐาน ปลาทูครับผม เนื้อแห้งนะครับผม ปิ้งกอก ปิ้งไก่ ปิ้งปลา ปลากระป๋อง มาม่า วนเวียนอยู่ส่ำนี้นะครับผม ซื้อบ่หลายกว่านี้ ปลาดุกนะครับผม กบเขียด อันนี้คือสังคมชนบท ดังนั้นมันจำเป็นต้องใช้เงินอยู่แล้วนะครับผม ถามว่าเขาเอาเงินมาจากไส เอาเงินมาจากลูกที่ส่งมาให้จากกรุงเทพฯ ซะส่วนใหญ่ ต้องบอกว่าจั่งซั้นเด้ ส่วนใหญ่เป็นจั่งซั้น เพราะว่าเขาเอาลูกมาถิ่มไว้ให้พ่อแม่เลี้ยง บัดนี้ก็ส่งเงินมาให้พ่อแม่แหน่ ส่งเงินมาเลี้ยงลูกเจ้าของแหน่ เอามาไว้ซื้อกิน เขาก็เฮ็ด คนที่พ่อแม่เลี้ยงนี่ ปู่ย่าตายายนี่ ที่เลี้ยงลูกให้อยู่ในบ้านนี่ มาเฮ็ดอาชีพเด้บัดนี้ เฮ็ดอาชีพหยัง เฮ็ดอาชีพการเกษตร เกษตรแบบใด เกษตรแบบเดิมๆ เฮ็ดข้าวครับผม มีเท่าใดก็เฮ็ดข้าวไป เฮ็ดสวนมันสำปะหลังไป เฮ็ดอ้อยไป ตอนนี้ภาคอีสานมันมียางพาราแล้ว เขาก็กรีดยางไป นี่แหละครับ อาชีพพื้นฐานที่เขาทำอยู่ ณ ปัจจุบันนี้ ถามว่าเกษตรผสมผสานโคกหนองนา เกษตรทฤษฎีใหม่มีบ่ <coughs> ต้องตอบว่ามีครับผม แต่ว่ามีหน่อยอยู่ มีบ่หลาย ด้วยสิ่งที่บอกว่าเป็นหยังคือมีบ่หลาย ด้วยความเข้าใจ ด้วยความรู้ความสามารถ บ่สามารถที่สิเฮ็ดได้ บ่สามารถที่สิเล็งเห็นถึงว่าเป้าหมายเอาไว้เป็นแหล่งอาหารเนี่ย มันสำคัญขนาดใด พื้นฐานของคนในสังคมในชนบท สังคมบ้านนอก เขาเอิ้นว่าซื้อกินคู่มื้อ ซื้อกินคือผมเว้านี่ละ เข้าร้านค้าครับ เช้ามาเข้าร้านค้า เที่ยงมาเข้าร้านค้า แลงมาเข้าร้านค้า ไปหากินคือสมัยแต่ก่อนมันบ่ได้ครับผม สิออกไปท่งนาไปหากบก็บ่ได้ กบบ่มี เพราะว่าหยัง ใช้สารเคมี ใส่ปุ๋ย ใส่สารปุ๋ยเคมี ใส่ยาฆ่าหญ้า ปูปลาที่เคยมีก็ลดลง หายาก บ่สามารถที่สิไปหากินคือสมัยก่อน ย่างออกไปท่งไฮ่ท่งนา ย่างออกไปฮั้วไปสวนแล้วได้หั้นได้นี่มากิน สมัยนี้มันยากครับผม บ่ได้ ต้องเข้าร้านค้าอย่างเดียว หมายถึงร้านขายของชำ ดังนั้นการซื้อการขาย การใช้เงิน ใช้เงินตรา มันก็ตามมา ซื้อทุกมื้อครับผม เอาเงินมาจากไส เอาเงินมาจากเบี้ยสูงอายุแน่ เอาเงินมาจากบัตรสวัสดิการแน่ 300 600 700 800 ก็ว่าไป ผู้ใดอายุหลายก็ซื้อได้หลายแน่ เพิ่มขึ้น 100 เดียวนะครับผม สำหรับเบี้ยชรา คนในชนบทเป็นจั่งซั้นครับผม อายุและสังขารเฮ็ดให้นะครับผม คนสูงอายุนี่เขาบ่มีแรงจูงใจ บ่สามารถที่สิเฮ็ดได้ เว้าง่ายๆ บ่ว่าแต่แรงจูงใจแหละ บ่สามารถที่สิเฮ็ดได้ เฮ็ดโคกหนองนานี่ มันเมื่อยแล้วครับผม ตั้งแต่เลี้ยงลูกให้คนวัยทำงานที่ไปเฮ็ดงานในกรุงเทพฯนี่ก็เมื่อยแล้ว ส่งเงินมาบางเทื่อมันก็บ่พอกินนะครับผม ด้วยว่าเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เนาะ ลูกเต้าที่ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่ก็ส่งมาหน่อยอยู่เด้ ต้องบอกว่าจั่งซั้นเด้ครับผม บ่พออยู่บ่พอกิน ขนาดนั้นพ่อแม่ที่อยู่นำบ้าน ปู่ย่าตายายที่เลี้ยงลูกไว้ให้นี่ ก็ยังต้องจกถง <coughs> จกถงเจ้าของใส่ตื่มอีก จกเบี้ยชรา จกบัตรสวัสดิการใส่ตื่ม เพื่อสิซื้อสิกิน เลี้ยงหลานของเจ้าของ อันนั้นคือความจริงที่ปฏิเสธบ่ได้ในสังคมปัจจุบันนี้ ในสังคมบ้านนอกนี่นะครับผม ปฏิเสธบ่ได้ เลี้ยงงัว งัวก็บ่เป็นค่า เลี้ยงควาย ควายก็บ่เป็นค่า นี่ครับผม คือสาเหตุซื้อกินทุกมื้อ เงินที่ได้มาได้แต่ละเดือนก็หมดไปกับอยู่การซื้ออยู่ซื้อกิน แล้วการซื้ออยู่คือซื้อกินทุกมื้อนี่ก็แพงนะครับผม มันข้าวยากหมากแพง ปลาทูตัวหนึ่งก็ตัวละ 10 บาทขึ้นละ สองตัว 25 บาทนะครับผม ปลาทูสองตัว 25 บาท ไข่ฟองละ 5 บาท บัดนี้ซื้อกินสามคาบ คิดเบิ่งเอาครับ หาเดือนหนึ่งตกไปเท่าใด นี่แหละครับคือสังคมบ้านนอก สังคมชนบท มันเป็นสังคมในเมืองไปแล้ว ก็คือขาดการซื้อขายบ่ได้ ขาดการซื้อแนวอยู่แนวกินบ่ได้ มันต้องซื้อทุกมื้อครับผม เช้าเที่ยงเย็น บ่ซื้อบ่ได้ ถ้าบ่ซื้อมันก็บ่ได้กิน ดังนั้นฮะ สมมุติว่าเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ เฮ็ดเกษตรผสมผสานใหม่ เฮ็ดโคกหนองนานี่ครับผม เฮ็ดไว้ เฮ็ดเผื่อไว้ จักไร่หนึ่ง จักสอง จัก 3 งาน จักไร่หนึ่ง 2 ไร่ มันสิเป็นแนวทางแก้ปัญหาจุดของว่าการมีแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของ มันสิซอยเด้อครับผม มันสิซอยปู่ย่าตายายที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานในสังคมชนบทบ้านนอกของเรานี่ ให้มีอยู่มีกิน บ่ต้องซื้อทุกมื้อ เพราะว่าแต่เงินลูกส่งมามันก็ยังบ่พอซื้อกินนะครับผม เพราะว่าหยัง ไหนสิค่าร่ำค่าเรียนนะครับ ของหลานของเจ้าของ ไปแต่ละมื้อนะครับผม ทุกมื้อนี่เด็กน้อยมันบ่ได้เอาเงิน 20 บาทเด้ครับผม ไปโรงเรียน มันต้อง 50 บาทขึ้นอย่างต่ำ เพราะว่าหยัง ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งชามหนึ่งในโรงเรียนมันก็หมดแล้วนะครับผม 50 บาท 40 บาท น้ำกินอีก น้ำเปล่าอีกนะครับผม บ่ว่าแต่น้ำเปล่า เด็กน้อยมันอยากกินน้ำอัดลม น้ำอื่นๆนะครับผม อันนี้หมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ในการดำรงชีวิตของเขาน่ะ มันบ่แม่นว่าเขาอยากให้มันดูดีกว่าเก่า แต่หมายถึงพื้นฐานมันเป็นแบบนี้นะครับผม พื้นฐานในสังคมปัจจุบันมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มันบ่สามารถสิไปโทษเด็กน้อยได้ว่า โอ้ย เจ้าเป็นหยังคือบ่ประหยัด ลูกเป็นหยังคือบ่ประหยัด หลานเป็นหยังคือบ่ประหยัด มันประหยัดบ่ได้ครับผม เพราะว่าข้าวของมันแพงนะครับ ทุกมื้อนี้ ค่ารถไปโรงเรียนอีกนะครับผม จ้างเหมารถไปโรงเรียนอีก ผู้มีมอเตอร์ไซค์ก็เติมน้ำมันนะครับ ส่วนมากทุกวันนี้คนจะไปร่ำเรียนอยู่ในตัวเมืองเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับสมัยที่ผมเรียนคือกันนะครับ ไขว่คว้าเข้าไปในเมือง เพราะว่าในชนบทเนี่ยมันการแบบว่าการแอคทีฟ การสอนก็ยังแบบว่าแบบเดิมๆ ต้องบอกว่าจังซั่นนะครับ อันนี้คือความเป็นจริงของการศึกษาที่เจอในสังคมบ้านนอก ยังสอนบ่ท่อในเมืองสอน ครูในเมืองสอน ครูในเมืองสอนเขาสิสอนไปไกลกว่านะครับ ความรู้สิไปไกลกว่าชนบทอยู่ อันนี้มันคือความจริงนะครับ บ่ได้แบบบอกว่าดูถูกหรือว่าแม่นหยังเลย มันเป็นข้อมูลจริงๆนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับผม พอมันเกิดรายจ่ายในการซื้อกิน เงินที่ส่งมาให้มันก็ร่อยหรอนะครับ จากลูกที่ส่งมาให้ ก็กลายเป็นว่าส่งมาให้เดือนชนเดือน เงินเก็บบ่ต้องพูดถึงนะครับผม เงินเก็บไม่ต้องพูดถึง ด้วยสังคมเศรษฐกิจตอนนี้ยิ่งย่ำแย่ ยิ่งไปกันใหญ่นะครับผม มันเป็นจังซั่น ดังนั้นถามว่าสังคมบ้านนอกได้ใช้เงินบ่ บอกว่า 100% ครับผมหลีกหนีคำนี้บ่ได้ใช้คือกันกับในเมือง สังคมบ้านนอกเป็นคือกันกับในเมือง ต้องซื้อกินครับผมทุกมื้อนี้ต้องซื้อกินมันหากินเองบ่ได้ตามฮั้วตามสวนตามไร่ตามนาแล้ว ดังนั้นแก้ปัญหาวิธีนี้ได้บ่ได้ครับผมโดยการที่เฮาลงมือปลูกคือผมว่าปลูกผักปลูกผลไม้ไว้กินนะครับผมเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไว้กินมันก็สิเข้าไปอยู่ตรงจุดของเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่และโคกหนองนาคือเก่านะครับมันก็วนมาลูปเก่าเพราะว่าพื้นฐานของเกษตร ทฤษฎีใหม่บ่ว่าสิเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานหรือว่าโคกหนองนานี่ มันเป็นพื้นฐานของการอยู่การกินไปต้องบอกว่าจังซั่นเลย มันบ่ได้บอกว่าเล็งเห็นรายได้ก็คือส่วนที่ผลพลอยได้ผมว่า มันเป็นผลพลอยได้ตรงนั้นนะ มันเล็งเห็นนะแต่ว่าถ้าทำแบบว่าคือผมว่านี่เฮ็ดเป็นแหล่งอาหารเป็นพื้นฐานมันก็สิลดรายจ่ายลดรายจ่ายเท่ากับการที่เฮาเพิ่มรายได้อยู่แล้วเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อกินไงนะครับผม คือเงินจากลูกที่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพมาแทนที่สิเอามาซื้อให้หลานกินซื้อให้ปากพ่อแม่ไอ้เจ้าของกินหมายถึงปู่ย่าตายายนะ เขาก็บ่ได้ซื้อ ก็สามารถเก็บเป็นทุนการศึกษาไว้ให้หลานได้ สามารถเก็บไปซื้ออย่างอื่นที่เจ้าของต้องการได้ นั่นแหละครับผมคือสิ่งที่ สิสามารถแก้ปัญหาเรื่องของปากท้องได้ต้องบอกว่าจังซั่นรายได้อาจสิแก้บ่ได้หลายนะครับผมสำหรับทฤษฎีใหม่หรือโคกหนองนาคนที่ทำได้อีหลีก็ต้องขยันอีหลีนะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถอีหลีรายได้ถึงสิตามมาสำหรับการทำทฤษฎีใหม่โคกหนองนาหรือว่าเกษตรผสมผสานมันเป็นจังซั่นครับผมอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับ คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคมชนบทในสังคมบ้านนอกนะครับผมเพราะว่าถามว่าการแข่งขันในสังคมบ้านนอกมีสูงบ่ มันมีสูงก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันแข่งบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าด้วยยุคของเบบี้บูมเมอร์เขาบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนหนังสือแม่นบ่ เขาก็ไปไสบ่ได้ครับผมหมายถึงปู่ย่าตายาย ไปไสบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้นอกจากว่าเฮ็ด เกษตรนะครับอันนี้มันพูดถึงอาชีพเกษตรเฮาบ่ได้พูดถึงอาชีพอื่นส่วนอาชีพอื่นๆเขาก็ดำรงไปตามวิถีของอาชีพนั้นๆบ่ว่าสิเป็นข้าราชการบ่ว่าสิเป็นรัฐวิสาหกิจหรือค้าขายนะครับผมแต่ว่า สังคม ชนบทนี่การแข่งขันถามว่าสูงบ่สูงมันก็ส่ำนั่นล่ะครับเพราะว่ามันบ่สามารถมีตัวแปรอื่น มาเฮ็ดให้ว่า มาเป็นตัวชี้วัดได้คือสังคมในเมืองเนาะครับสังคมในเมืองนี่เขาสิมีการมี active นะครับ มีการ active เจ้าของหลายด้วยที่ว่าต้นทุนของเขาคือความรู้ความสามารถและทุนเรื่องของรายได้เนาะมันเป็นตัวประกันให้เขาอยู่แล้วดังนั้นการแข่งขันระหว่าง สังคมชนบทและสังคมบ้านนอกเนี่ยมันก็บ่คือกันนะครับผม สังคมชนบทนี่สิแข่งขันกันแบบว่าลูกข่อยได้ดีแบบนั้น ลูกข่อยมีดีแบบนี้นะครับผม อันนี้คือจริงนะครับผม เรื่องของสังคมชนบทจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผม แล้วก็โอ้ย ลูกข่อยเป็นอันนั้นเด้อ ลูกข่อยเป็นอันนี้เด้อนะครับผม โอ้ย ส่งเงินมาให้เท่านั้น ส่งเงินมาให้เท่านี้ มีรถมีลานะครับผม ก็จะแข่งกันไปแบบนั้น อันนี้คือข้อมูลจริงๆนะครับผม ก็ว่ากันไปตามความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผม ส่วนไผนะครับผม สิเล็งเห็นถึง ปัญหาปากท้องเป็นสำคัญนี่ เคนตาว่ามันน่าสิสำคัญนะครับผม ต้องเล็งปัญหาปากท้องเป็นสำคัญ เฮามีอยู่มีกินแล้วมันจั่งสิมีเก็บนะครับ ดังนั้นปัญหานี้ต้องแก้ด้วยต้นเหตุคือกัน ต้องแก้ด้วยต้นเหตุที่ว่าต้องมีอยู่มีกิน ถึงจะมีเก็บ และสามารถที่สิ ร่ำรวยได้ในอนาคตนะครับ เพราะว่ารายจ่ายมันลด รายได้มันเพิ่มโดยตัวของมันเองนะครับ เพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งถ้าเฮาพูดถึงว่าการซื้ออยู่ซื้อกินนี่มันใช้รายจ่ายหลายอยู่ครับ สำหรับบ้านนอกนะครับผม เอาสามมื้อของขึ้นไปนะครับผม เช้า เที่ยง เย็น ซื้อทุกคาบครับ ซื้อทุกมื้อ หากบ่ซื้อก็บ่ได้กินนะครับผม สิมานั่งจ้ำแจ่วลวกผักซื่อๆ มันก็บ่ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องมีการ <coughs> ซื้อนะครับผม ซื้อคือผมว่านี่ล่ะ ตลาดนัดแหน่ ร้านค้าขายของชำในหมู่บ้านแหน่ เข้าไปในตัวอำเภอนะครับผม แต่ว่าในการซื้อนี่มันก็มี เรื่องของว่าข้าวยากหมากแพงเข้ามานะครับผม ดังนั้นนะครับ บางคนก็อาจสิซื้อได้แหน่ บ่ซื้อได้แหน่นะครับ ขัดสนไปตาม พื้นฐานของครอบครัวนั้นๆ นะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม สำหรับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ คือกันครับ บ้านนอกนะครับผม ได้ใช้เงินคือกันนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ที่ขาดบ่ได้นะครับผม ส่วนว่าไผสิเล็งเห็นว่า ปากท้องเป็นสิ่งสำคัญบ่ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่าเคนตาคิดว่าปากท้องสำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นฐาน เป็นปัจจัยพื้นฐานในปัจจัยสี่เลยก็ว่าได้ครับผม